สวัสดีพี่น้องยามแลงครับ อยู่ไฮ่คือเก่าครับ <coughs> ว้ายไอก็เลยเบื่อเศร้าเปลี่ยน อยู่ไฮ่คือเก่าครับพี่น้อง เลิกงานประจำมานะครับเนาะ มาเปิดวาล์วปิดวาล์วน้ำพี่น้อง เปิดปิดวาล์วน้ำ นี่ครับ เปียกแล้วครับพี่น้อง ผมปล่อยน้ำใส่เลยแล้วนี่บ่ได้ปล่อยน้ำ บ่ได้ปล่อยน้ำอันนี้นะครับ ผมถอดออก ผมปล่อยมันไหลลาดไปเลยครับ เพราะว่าท่อนนี้ ผมใส่ปุ๋ยไว้พี่น้อง ผมคิดว่าฝนนี้ตก ผมก็เลยบ่มีเวลาเนาะ เขาก็เลยใส่ปุ๋ยไว้ครับ ผมใส่ปุ๋ยแล้วผมก็เปิดน้ำตั้งแต่เมื่อวาน เมื่อ เมื่อวานแล้วแหละ เมื่อวานเมื่อก่อนพุ่นออกวันเสาร์ ผมก็ปล่อยน้ำลาดไปเลยครับ นะ เปียกดีครับนี่ครับ เปียกเลยเลยพี่น้องเลย ฝนไม่อยากตกหลายอ่ะ ผมก็เลยต้อง เฮ็ดสูตรนี่แหละครับ เนาะ สูตรคนขยันว่ะพี่น้อง <laughs> นะ มันไม่อยากตกหลายพูดนะมื้อนี้ก็คือเก่าครับ บรรยากาศ ลม ฝนก็คือบ่คือดอก ลมแห้ง ลมแห้งก็ดอก นี่นะครับ ผมก็เลยต้องปล่อยน้ำลาดไปเลยครับ พี่น้องเอ้ย ยามแลง ปล่อยน้ำลาดเลยครับคุณนะ เปียกดีปะยัง ปล่อยน้ำลาด หว่านปุ๋ยไว้แล้วก็ปล่อยน้ำลาดเลยครับ ท่อนนี้เพราะรถมันเข้าบ่ได้ครับ มันแคบ พี่น้องเห็นบ่นี่ มันแคบ มันเป็นอ้อยตอ ตอนนี้ตอที่สาม คือตอที่สี่ก็บ่จักเลยครับ หลายปีหลายก็ลืมนะครับ แต่ว่าลำมันยังดีอยู่ต้นพี่น้องต้นมันยังดีอยู่เด้ ทีตึ๊บเลยล่ะนะครับ ทีตึ๊บเลย ต้นมันยังดีอยู่ ผมก็เลย บ่ตัดถิ่มครับ บ่โละครับ บ่โละกับใส่ปุ๋ย รถมันเข้าบ่ได้ครับ ช่วงนี้ ก็ต้อง เฮ็ดแบบนี้ครับ ผมก็หว่านปุ๋ยเลยแหล้ว หว่านปุ๋ยแล้วก็ ปล่อยน้ำใส่เลยพี่น้อง นะครับ มันบ่อยากตกหลายแม่นบ่ เฮ็ดแบบนี้เลย เปียกดีครับ นะ มาเบิ่ง หัวเบิ่งหางโอ้ยพี่น้องเบิ่งลำมันถั่วเบิ่งลำอ้อยเด้อพุ่นนะ พุ่นนะเบิ่งลำอ้อยเด้อ อ้อยนี่ถ้ามีน้ำเติมให้มันตลอด แฮ่งมีน้ำเติมอย่าให้มันขาดแห้งนะครับ แฮ่งงามเด้อ ขาดบ่ได้เลยน้ำนะพี่น้องเอ้ย อ้อยนี่แฮ่งมีน้ำใส่เท่าใดแฮ่งดี ผมก็เลยต้องปล่อยน้ำอยู่ตลอดครับ ที่แรกผมว่าเก็บสาย ผมย่านมันแล้งบัดนี้ ผมย่านมันชะงักแล้ง ก็เลยต้อง ก็เลยต้องปล่อยน้ำไปเลยดีกว่าครับนะ ย่านมันชะงักแล้ง เดี๋ยวฝนเดี๋ยวแล้งนะ มันอีมีแล้งอยู่ช่วงนึงแหละ ผมก็เลยบ่เก็บ ผมเลยตัดสินใจ เดินสายครับนี่ สายน้ำไว้ตรงเกาครับ ไว้ตรงกลางนะครับ ไว้ตรงกลางร่องไปเลย นะครับ ที่ ที่เคยบอกกันแหละ เวลาเก็บกู้เขาเก็บกู้ปลาย เก็บกู้หัวมัน ม้วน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 หัวมันได้ง่ายเลยครับ เพราะว่ามันบ่ได้ติดหญ้าติดหยังแล้วครับ นะ เขาจะกำจัดหญ้าอย่างดีแล้ว คุณน่ะเบิ่งอ้อยแล้วพี่น้ำถ้ามันได้น้ำนะ เนี่ยมันใกล้น้ำใกล้อย่างมันก็อีมันก็อีลำมันก็อีดีครับนะมันอีมีน้ำหนักเขาก็กระตุกปุ๋ยไปอีกนะครับ ราคาเป็นจังไดกะ ก็สร้างมันนะพี่น้องขอแค่เฮาบำรุงของเฮา ให้มันดีก็พอนะ ดูแลของเฮาให้มันดี เปิดไปอีกครับ เปิดไปอีกจากมือนี่เข้ามือที่สามแล้วที่ผมเปิดน้ำทิ้งไว้นี่ มือที่สามแล้ว ตอนนี้รถเขาบ่ได้ครับ มันแคบ รถเขาบ่ได้เฮาเลยต้อง เฮ็ดสูตรนี่นะครับ เปียกดีครับผมไปเบิ้งฟังหางมาแล้วหางก็เปียกดีถึงเบิดครับ น้ำค่อนข้างที่จะแห้ง แห้งดีดอกยามเว้นถ้าแดดดีๆนี่ ไปพี่น้องขออนุญาตไปเบิ้งงัวต่อจากเขาก่อน ขออนุญาตเบิ้งงัวมันอีกคำครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ติดตามได้รับชม